วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสวิธีการขนย้ายบ้านน็อคดาวน์นะคะ ที่สร้างเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะเอาไปยังเจ้าของบ้านที่สั่งทำไว้นะคะ ไปติดตามชมกันเลยนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปร่วมชมวิธีการ ขนย้ายบ้านน็อคดาวน์นะคะ ค่ะ ซึ่งเป็น วิธีการที่ ทุกๆคนอาจจะเคยเห็นมาแล้ว แต่คุณครูก็อยากจะให้เพื่อนๆอีกหลายๆคนได้ชมนะคะ ว่าบ้านน็อคดาวน์เวลาเขาขนย้ายนั้นเขาขนย้ายกันอย่างไร บ้านน็อคดาวน์หลังนี้คุณครูก็เคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ต้องขนย้ายไปไว้ในบ้านที่เจ้าของเขาซื้อเอาไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะคะ ว่าการขนย้ายนั้นมีวิธีการอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อืม อืมนี่ นี่เขาใช้ ใช้รอกใช่ไหมคะ เขาเรียกอะไรคะเนี่ยน้องขา อันนี้เขาเรียกอะไร รอกเหรอคะโอ้รอกนี่กี่ตัวเนี่ย หกตัว อืม แล้วแล้วใช้ดึงพร้อมๆกันเลยคะ อ๋อ อ๋อเขาใช้รอกยกขึ้น อืม ก็เอาลงสำเร็จแล้วนะคะ อ่า ชักรอกออก เก็บอุปกรณ์ นี่คือล้ออะไรเนี่ย ล้อรับเหรอ
ล้อรับแม่น้ำหนักลง
อืม
คอยจัด
อืม ดูไม่น่าจะแข็งแรงเลยเนาะ รับหลังบ้านเป็นหลังๆ อืม เนี่ยนะ รับน้ำหนักถึงสิบตัน
โอ้โห
ตอนนี้ก็เอามาไว้ที่ กลางนาค่ะ นี่ ค่ะ บ้านน็อคดาวน์คุณครูก็ตามมาตั้งแต่เริ่มสร้างนะคะ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วก็วันนี้ก็ถึงเวลาขนย้าย คุณครูก็เลยพาเพื่อนๆมาร่วมชมวิธีการขนย้ายบ้านน็อคดาวน์กันนะคะ ลองไปดูกันนะคะว่าบ้านน็อคดาวน์นั้นตั้งตรงไหนสวยงามแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เขากำลังเอาบ้าน ลงจากรถนะคะ คุณครูก็จะไม่เข้าไปเกะกะนะคะ เพราะว่าเขากำลังทำงานอยู่ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะคะ บ้านของเธอนะคะ คือบ้านของคุณสุวิทย์ค่ะ เธอเป็นเจ้าของบ้าน เธอก็มาบริหารจัดการนาของเธอให้เป็นสวนค่ะตอนนี้เป็นสวนผสมไปแล้วนะคะ ครูจะให้เพื่อนๆดู สวน ผลไม้ของเธอก่อนนะคะ ที่เพิ่งจะลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้บ้านน็อคดาวน์มาตั้งบริเวณนี้สวยสง่า เห็นไหมคะ กลางท้องกลางทุ่งนะคะ แต่ตอนนี้ทุ่งของเธอเนี่ยปรับมาเป็นสวนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ บ้านน็อคดาวน์ นี่มีบ่อน้ำนะคะ อนาคตคุณครูคิดว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นที่ที่น่ามาพักผ่อนเป็นอย่างยิ่งนะคะ นี่เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมบนบ้านนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ บ้านยังไม่เสร็จนะคะ อีกประมาณสิบวันช่างบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาบริหารจัดการ เพราะว่าขนย้ายมานั้นยังไม่มีห้องน้ำไอ้ตรงนี้คุณครูก็จะให้เพื่อนๆดูคร่าวๆไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศของบ้าน ขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติค่ะ ก็คงจะได้เห็นกันทั่วทั่ว ทุกคนก็คงจะ <laughs> เข้ามาถามนะคะ ว่าบ้านของท่านเนี่ยจะได้เข้ามาเยี่ยมชมได้เมื่อไหร่ ผลไม้จะออกให้ให้เข้ามา
ปีครับอีกสองปี
อีกสองปีนะคะ ค่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูผลไม้นะคะ น้องเขาปลูกไว้เยอะมาก เฉพาะกล้วยนี่กี่ต้นคะ
สองร้อยห้าสอง
สองร้อยแล้วมีอะไรบ้างที่ปลูกเยอะๆ อย่างเช่นมะม่วงประมาณกี่ต้น
มะม่วง ก็ประมาณสี่สิบต้น
สี่สิบต้นหลายสายพันธุ์
มะนาวก็ยี่สิบห้าต้น
โอ้
นี่มะนาวสองร้อยห้า
สองร้อยแล้วมีอะไรบ้างที่ปลูกเยอะๆอย่างเช่นมะม่วงประมาณกี่ต้น
มะม่วง มะม่วงก็ประมาณสี่สิบต้น
สี่สิบต้นหลายสายพันธุ์
มะนาวก็ยี่สิบห้าต้น
โอ้
นี่มะนาว
อืมที่เน้นมากที่สุดก็คือ
มะม่วง
มะม่วงอืมโอเคค่ะนี่ นี่ตรงนี้ต่อไปตรงนี้จะสวยมากเลยนะคะเนี่ย มองลงมาจากบ้านน็อคดาวน์แล้วก็มองลงไปในน้ำเนี่ยมันงดงาม ฝ่าที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะนี่ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะคะ สดชื่นสดชื่น ก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเอาไว้ อีกระยะหนึ่งคุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาชมบ้านน็อคดาวน์หลังนี้ตอนที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะค่ะตอนนี้ยังไม่เสร็จเพิ่งจะเอามาตั้งวันแรกคุณครูก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้านะคะดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ